ยะถา วาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
อิมานิมะยังภันเต
จันโทปนะโสยะถา
ภัตตานิ
มณิโชติลโสยะ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
วิวาจันตุสัพพะโลโควินัส
โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
ตุมา
ภิกขุสังโฆ
ภ วัตวันต
อิมานิ
รายโยสุขี
ภัตตานิ
ที คายุโก
สะปะริวารานิ
ภวสัพพิติโย
ปะฏิคคัณหาตุ
วิวัจจันตุสัพ
อัมหากัง
โค
ทีฆะรัตตัง
วินัสตุมาเต
หิตายะ
ภวัตวันตราย
สุขายะ
สุขี
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ที คายุโก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
โย วิวัจจันตุสัพพะโลโค
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
วินัสตุมาเต
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ภวัตวัน ลายโย
แด่พระภิกษุสงฆ์
สุขี ที คายุโก
ขอพระภิกษุสงฆ์
ภวะ วิวาทนาสีลิสนิ
โปรดรับ ภัตตาหาร
จังวุธา
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จาย โน จัตตารโอ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ธรรม วาตัน
เพื่อประโยชน์
อายุวันโน
เพื่อความสุข
สุขัง ภา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลังสัพพพุทธานุภาเว
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สัพพธัมมานุภาเว
มีมารดาบิดา
นะสัพพสัง
ปู่ย่าตายาย
ฆานุภาเว
ญาติสนิทมิตรสหาย
นะพุทธ นางธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
สำคัญวันพระ วันนี้
ทินางรัต
คณะท่านเจ้าภาพผู้ศรัทธา
นานังอานุภาเวนะจตุราเส
ใจบุญ เลื่อมใสในพุทธศาสนา
ติสหัส
เลื่อมใสในพระรัตนตรัย
ธรรมาคา
จึงพร้อม
ภาเว นะปิตกาตยาภาเว
กับ ญาติมิตร สนิทและสหาย
นะจินสาวกา
ร่วมกันบำเพ็ญ
ภาเวนะสัพเพ
ทานบารมีในครั้งนี้
เตโรคาสัพ
โดยเรียกกันว่า
เพ เตพยาสัพเพ
สังฆทาน และยังได้กราบรัตนาคณะพระสงฆ์
เต อันต รายาสัพเพ
ถวาย
เต
พรพระ
ปัตตวา อีกหนึ่งด้วย และอีกหนึ่งนั้นก็ มีการพิเศษก็คือ ตักบาตรพระ เบื้องเช้านี้ ถือว่าเป็นการทำได้ถูกวิธีของโบราณของเก่า ซึ่งมักจะสูญไปมากแล้ว แต่คุณโยมยัง อุตส่าห์รักษาประเพณีอันดีงามเช่นนี้ โดยวิธี เรียกว่าทำบันไดสวรรค์และบันไดแห่งนิพพาน นี่คือสะพานบุญอันสำคัญ สะพานบุญคือทานนี้ทำให้ถึงซึ่งสวรรค์ทำให้ถึงซึ่งความเป็นพระพรหมทำให้ถึงซึ่งการดับทุกข์ และนั่นคือสุขตลอดกาลคือพระนิพพานนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรรเสริญไว้ว่าทานังสัคสะโสปานัง ทานคือการให้ ข้าวต้มสักกระบวยข้าวสวยสักทัพพีนี้เป็นบันไดสวรรค์ ฉะนั้น คณะสงฆ์วัดสามพระยา ในวันนี้มีท่านพระมหา วัชระเปรียญธรรมข้าวประโยคอาจารย์ใหญ่ของวัดสามพระยา และ คณะพระสงฆ์อื่นเปรียญธรรมชั้นสูงด้วยกันทั้งสิ้น ถือว่าเป็นลักษณะอันเป็นมงคล เพราะท่านพระมหาทั้งหลายนี้จบ9ประโยค9 9 ก้าวสู่ความเจริญก้าวไปสู่ความสุขก้าวไปสู่ความร่ำรวย ก้าวสู่ความร่ำรวยคือ รวยความดีอันนี้เป็นต้น ขอสาธุชนจงได้รับพรอันนี้ไว้ขอมีความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติครบทุกประการ แต่นี้ไปคณะพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาโยมทั้งหลายที่มาได้รับน้ำพระพุทธมนต์สืบต่อไปณบัดนี้เอาคุณโยมมา